Hello everyone สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาเรียนภาษาอังกฤษกับคุณครูนุ่นนะคะ วันนี้ไม่ได้มีงาน ไม่มีการเรียนนะคะ แต่ว่าจะมีงานที่มอบหมายให้ก็คือง่ายๆเลยนะคะ ให้นักเรียนถ่ายวิดีโอพร้อมกับนำสิ่งของที่เกี่ยวกับคำศัพท์ที่เราเรียนในบทที่ 1 มา 5 ชิ้น พร้อมกับพูดประโยคว่า it's a นะคะ อย่างเช่น It's a ruler มาเดี๋ยวคุณครูจะแสดงตัวอย่างให้ดูนะคะ โดยให้เด็กๆกล่าวทักทายเพื่อนๆด้วยนะคะ Hello everyone. My name is Nisaluk Chai Noi. It's a ruler. It's a pen. It's a pencil. It's a book. It's an eraser. Thank you. Goodbye. แบบนี้เป็นต้นนะคะ เด็กๆแนะนำตัวเองก่อนนะคะ แนะนำตัวเองแล้วก็อธิบายเลยนำสิ่งของที่เด็กมีอาจจะเป็นที่ครูไม่ได้เอามาก็คือมีอะไรบ้าง crayon ใช่ไหมคะ มี crayon เด็กๆสามารถเพิ่มเติม หรือใครรู้คำศัพท์นอกเหนือจาก School of Things นะคะ Things of School ก็คือสิ่งของที่อยู่ในโรงเรียนของเรานะคะ มีอย่างอื่นบ้าง a backpack ที่เราเรียนมานะคะ สามารถนำมาพูดให้เพื่อนๆนะคะ ได้ยินเสียงของเด็กๆ แล้วพูดให้ชัดเจนนะคะ ถ่ายคลิปสวยๆมาให้คุณครูดูนะ แล้วคุณครูจะรอดูคลิปวิดีโอของเด็กๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว See you next time. Goodbye.